เฮ้ย ขับรถเป็นปะเนี่ย
พาตัวเธอมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะ พวกคุณเป็นใครอะปล่อยฉันนะ จับฉันทำไม
คุณคะลองตัวนี้ก่อนสิคะ
ไม่เอาอะฉันไม่ใส่ แล้วพวกคุณเป็นใครอะ
คุณผู้หญิงคะอย่าดื้อสิคะลองตัวนี้ก่อนค่ะ
คุณผู้ชายครับ เธออะเป็นแค่พนักงานล้างรถ จะไม่เกิดปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
คุณปู่อะก็เสียไปแล้ว หลานคนเดียวของคุณปู่ก็หายไปเมื่อสามปีที่แล้ว ก็มีแต่เธอคนนี้แหละ ที่หน้าตาเหมือนหลานของท่าน ตอนนี้ก็แก้ปัญหาแบบนี้ไปก่อนแล้ว
เชื่อฉันนะคะฉันจะทำให้คุณสวยแน่นอน
นี่คุณคิดจะทำอะไรกับฉันกันแน่
คุณใจเย็นก่อน ฟังผมอธิบายก่อน
อยู่ๆคุณก็จับตัวฉันมาแล้ว เอาฉันมาแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ไม่อยากฟังหรอกนะคำอธิบายของคุณอะ
ผมให้คุณสองแสนเลย
เงินเยอะขนาดนั้น คุณจะให้ฉันจริงๆเหรอ
ผมให้คุณจริง แต่ผมมีข้อแม้นะ
ข้อแม้แหละว่ามา
คุณต้องมาเล่นละครให้ผม
นอกจากล้างรถแล้วอะเล่นละครอะไรฉันเล่นไม่เป็นหรอกนะ
งั้นผมให้คุณเลยห้าแสน
ได้ตกลง
คุณปู่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ตามหลักพินัยกรรมที่คุณปู่ได้เขียนเอาไว้เนี่ย ฉันเป็นอันดับสองที่สามารถรับมรดกได้ ทุกคนไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
คงต้องเป็นแบบนั้นละค่ะเพราะคุณหนูไม่อยู่
ใช่ บริษัทเราต้องมีผู้นำ
เดี๋ยวนะครับ ใครว่าคุณหนูของเราไม่อยู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่สะใภ้
มิ้น นี่เธอมาได้ไงเนี่ย
ตกใจอะไรเหรอคะ
เปล่า ฉันฉันแค่ดีใจที่เจอเธออะ
พี่สะใภ้คะช่วงที่หนูไม่อยู่นี่พี่คงเหนื่อยน่าดูเลยใช่ไหมคะ
จะมาอยู่นี่ได้ไง เป็นไปไม่ได้
ทำไมเหรอคะพี่สะใภ้หนูก็อยู่ที่นี่แล้วไงคะ
มิ้นตัวจริงต้องมีปานที่หลังคอ มีแค่คนในครอบครัวเท่านั้นแหละที่รู้เรื่องเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย นี่เธอจริงๆเหรอเนี่ย
คุณพี่สะใภ้คะไหนๆหนูก็กลับมาแล้วมอบบริษัทนี้ให้กับหนูเถอะค่ะ
เธอจะกลับมาเอาง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันดูแลมาตั้งหลายปี
แต่บริษัทนี้เป็นมรดกชิ้นเดียวของคุณปู่นะคะ
บริษัทเนี้ยเป็นของคุณปู่ก็จริง แต่ฉันเป็นคนบริหารนะ ถ้าให้ท่านเป็นคนบริหารเนี่ยอาจจะเจ๊งไปแล้วก็ได้
ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วครับ ทุกอย่างอะมันอยู่ในพินัยกรรมหมดแล้ว
เงียบไปเลยนะ แกไม่ใช่คนในตระกูลฉัน แกไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้ด้วยซ้ำ
เราไปกันเถอะค่ะที่เหลือปล่อยให้กฎหมายจัดการแล้วกันเป็นไงการแสดงฉันเล่นดีปะ
ไหนว่าเล่นไม่เป็น แสดงเก่งกว่าผมอีกนะเนี่ย
จริงเหรอ
คุณเลิกล้างรถแล้วไปเป็นนักแสดงดีกว่า
ฉันคิดไว้ละว่าเธอต้องเป็นตัวปลอม
มีเงินตั้งห้าแสนหมดเดือนเนี่ยฉันไม่ทำต่อละ
เมื่อสามปีที่แล้ว ฉันนี่แหละที่เป็นคนสั่งเก็บเธอเอง จะเป็นไปได้ยังไงที่มันจะมีชีวิตอยู่
ท่านประธานคะ ต่อไปเราจะทำยังไงดีล่ะคะ
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะลูกค้าต้องการล้างรถใช่ไหมคะ มาได้ไงวะ
เฮียคะ ฉันต้องการให้คนเนี้ยล้างรถให้ฉัน
นี่แก ลูกค้าต้องการให้ล้างรถอ่ะ
เออ ได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปล้างเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ
อ้าว เจอกันอีกแล้วนะน้องรัก
เออคุณพี่สะใภ้ล่ะคะคือพอดีหนูออกมาหาประสบการณ์นะคะ
อ้าวเหรอ อยากลองออกมาหาประสบการณ์นี่เอง งั้นพี่รบกวนน้องรักช่วยล้างรถให้สะอาดด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ นี่
ล้างเสร็จแล้วค่ะ
ตรงซอกประตูตรงนั้นอะยังมีฝุ่นอยู่เลย
ก็ไม่มีนะคะ
พอดีพี่เป็นโรคภูมิแพ้ฝุ่นอะเนี่ยยังรู้สึกคันจมูกอยู่เลย
แต่ที่ดูมันก็ไม่มีแล้วนะคะ
ฉันบอกว่ามีก็ต้องมีสิ ยังไงเธอก็ต้องล้างให้สะอาดกว่านี้
ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ยังมีติดอยู่ที่ล้ออีกเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ยังมีอยู่แถวๆหลอดไฟอีกเนี่ย
นี่คุณมาหาเรื่องฉันใช่ปะ
เด็กไม่มีมารยาท แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
ไม่มีมารยาทตรงไหนเหรอคะ
ฉันเป็นพี่สะใภ้แกนะ แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
เดี๋ยวว่าแต่ขึ้นเสียงเลยอย่างอื่นฉันก็กล้าทำ
นี่แกกล้าทำเสื้อผ้าสกปรกเหรอ
ให้ฉันซักให้ไหมคะ
แก
แค่นี้สำหรับพี่สะใภ้อะแมงน้อยไปด้วยซ้ำ
ฉันไปทำอะไรให้แกนักหนา
ขอโทษนะคะฉันไม่อยากจะเสียเวลากับคุณแล้ว
เดี๋ยว แกจะไปไหน แกคิดว่าแกปลอมตัวเป็นคุณหนูแล้วฉันจะไม่รู้เหรอ
แล้วจะทำไม
ก็จะทำแบบนี้ไง
เดี๋ยวนะ ใครว่าเขาเป็นตัวปลอม ผมมีหลักฐาน นี่คือผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากคุณปู่ เป็นการยืนยันได้ว่าเธอคือคุณหนูตัวจริง
เป็นไปไม่ได้อะ
ผ่านมาสามปีแล้วนะ เรื่องที่คุณสั่งเก็บคุณหนูอะ ถึงเวลาเราต้องมาสะสางกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชายคะ นี่ค่ะหลักฐาน
ดีมาก
นี่แกกล้าหักหลังฉันเหรอ
ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกอย่างดี นี่คือสิ่งที่แกทำกับฉันเหรอ
คุณปู่ท่านประธานก็ดูแลคุณอย่างดี คุณยังกล้าหักหลังเขาเลย ด้วยการคิดที่จะทำร้ายคุณหนู แล้วคิดเหรอว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะไม่กลับมาทำร้ายฉัน
ผมว่าคุณเก็บคำพูดของคุณอะไว้คุยกับตำรวจดีกว่า ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณจำผมให้ได้นะครับ ผมขอตัวไปเอารถก่อนนะ
ฮัลโหล
เธอนี่เก่งจริงๆนะ จัดการพี่สะใภ้เธอได้แล้ว
คนพวกนั้นอะทำร้ายพี่สาวฉัน มันไม่จบแค่นี้ง่ายๆหรอก แต่ว่าแฟนของพี่สาวฉันเนี่ยน่าสนใจจริงๆ